สวัสดีครับ วันนี้ ผมมาทดสอบระบบไฟ หน้าจอของ SABTnc นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบไฟปกติที่ เมื่อมีสัญญาณเข้ามา มันก็จะติด สิบวินาทีแล้วก็ดับ นะครับ อันนี้ก็เป็นปกติ ตอนเปิดเครื่อง ผมจะลองใส่ข้อมูลเข้าไปดูนะครับ ถ้ารับสัญญาณได้ ไฟก็จะติด สิบ วินาทีนะครับ ดับแล้วนะครับ สิบ วินาที ทีนี้ผมจะลองกด เปลี่ยนรูปแบบ การติดของไฟนะครับ ก็คือถ้าเรากด หนึ่งครั้งที่ปุ่มอัพ ไฟก็จะติดค้างตลอด ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งไฟก็จะดับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะลองกด ให้มันติดค้างตลอดนะครับ ผมจะลองป้อนข้อมูลเข้าไปดูนะครับ อ่าอันนี้ได้ข้อมูลใหม่แล้วนะครับ ไฟก็ยังติดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไฟก็ยังไม่ดับนะครับ เพราะว่าเป็นแบบ กดติดค้างตลอด นะครับ ก็จะ คงสถานะนี้ไปเรื่อยๆ ครับ คิดว่าน่าจะทำงานตามปกตินะครับ โอเคครับ